สวัสดีครับเช้านี้ผมจะพามาเฮ็ดเมนู แกงกะทิสายบัวครับ ไปไปเฮ็ดกัน ใส่พริกไทยลงไปครับ ใส่พริกไทยลงไป พริกไทยเม็ดครับ แล้วก็โขลกปอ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 กอ้าว แล้วก็หอมแดงครับ หอมแดงใส่ลงไป ตำพอหยาบนะครับ ตำเจ้าโขลกโขลกโขลกไปไป ใส่กะปิครับ กะปิ ปีลงไปเล็กน้อยครับ นี่คือเครื่องแกงของเราครับ อ่า แล้วก็โขลกอีกนิดนึงครับ ให้มันเข้ากันนะครับ โขลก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  อ้าว พอมาตั้งกระทะครับ น้ำเดือดใส่เกลือลงไปครับ อ้าว ใส่เกลือลงไปแล้วมา นี่ครับ สายบัว มาลงไปลวกครับ ลวกทำไม เพื่อไม่ให้เวลาเราแกงนะบัวมันจะดำครับ อ่า ได้แล้วได้แล้ว ตักผักไปก่อน ใส่กะทิ หัวกะทิอย่างเดียวเลยครับ เข้มข้นครับ ปั๊บปั๊บ แล้วก็ตั้งไฟกลางนะครับ ตั้งไฟกลาง ค่อยๆให้มัน คนครับ จนกว่ากะทิเดือดได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องแกงเราลงไปครับ อืม ใส่เครื่องแกงเราลงไป แล้วก็คนต่อไปครับ คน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 ให้มันเข้ากันครับ อืม เดือดได้ที่แล้วก็ มา เคี่ยวผักไว้ ใส่บัวลงไป เดือด รอเดือดครับ รอเดือดอีกรอบครับ ใส่บัวลงไปแล้ว เราจะปรุงรสกันต่อไปนะครับ มา น้ำตาลมะพร้าวครับ อืม ตาลมะพร้าวคนๆให้น้ำตาลละลายครับ ต่อไปนี่ครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลทรายครับ ใส่ลงไปอีกหน่อยนึง คนๆ นี่น้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไป อืม คนครับ คนเข้ากัน ปึ๊บปึ๊บ น่ะ ได้ที่ละ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง แล้วก็คลุกคลุก นี่ครับ พระเอกปลาทู พระเอกตัวที่สอง ปลาทูเน้นๆ โอ้ย ตอนใหญ่แท้วะ ตอนใหญ่โพด ตักตรงนี้จักหน่อย อืม นี่ครับ ได้ที่แล้วบัดนี้ แกงกะทิสายบัวปลาทู เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ